โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่จ่ายซากาตนี่พี่น้อง กอลัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลลซีนะยักนิซูนัซซะฮะบะวัลฟิดดะตะวะลายุนฟิกูนะฮาฟีซะบีลิลลาห์อัลลอฮ์ว่า คนที่เก็บดับสะสมทองสะสมเงินพี่น้องวะลายุนฟิกูนะฮาฟีซะบีลิลลาห์ ไม่จ่ายซะกาตไม่จ่ายออกไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอ๊ะเพื่อนว่าต้นนี้ซะกัตนายยังเอ๊ะไม้ของฉันไม่เท่าใดหาเลขพี่น้อง ฟาบัชชิรฮุมบิอาซาบินอาลีมอัลลอฮ์ว่ามูฮัมมัดแจ้งข่าวบอกเลยว่าพวกเขาเหล่านั้นถูกอาซับอย่างอาลีมสุดแสนที่จะเจ็บปวด เอาตั้งแต่ไหนพี่น้องที่รักครับ เอาตั้งตอนที่มาลากัตมุดจากชีวิต ความทรมานความเจ็บปวดของมาลากัตมุดจากชีวิตนี้พี่น้องครับ มีความสุดแสนที่จะเจ็บปวดและก็ขึ้นคม เราเล่พันนี้พี่น้องเนาะเอ๊ะคนนั้นว่าฉันไปฟ้าวพี่น้องว่าเนาะเอ๊ะเล่แต่มันนอนตายนะไปบาย สินเทนบีอิดริสอะลัยฮิสสลามพี่น้องเททานเคยผ่านกระบวนการ ให้มาลากัตมุดจากชีวิตไปแล้วเนี่ย แกว่าเป็นพันปีพี่น้องนะความขมขื่นที่ติดอยู่ในคอความเจ็บปวดที่มันรวดร้าวตอนที่โรควิญญาณออกจากร่างเนี่ย ยังไม่หายที่ ใครจะช่วยเหลือเราได้พี่น้องครับณวันนั้น ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้เลย นะเพราะฉะนั้น โทษท่านอาซับที่มากมายนี้พี่น้องครับนั่นก็คือในโลกอาคิเราะห์ แต่น่าสนใจพี่น้องครับ เราไม่จ่ายซะกาตตัวนี้ มันส่งผลกระทบไปยังอิบาดัตตัวอื่นๆด้วย เสียดายพี่น้อง เอ๊ะแหละแสนนึงก็จ่ายต่อได้ละ อย่าตามหลักแสนเลยเนาะ100 บาทนี่จ่ายซะกาตกี่บาทพี่น้อง2 บาท 50เอ๊ะฮิตหนึ่งจังกว่า 2.5% 100 2 บาท 50พี่น้อง ไม่เลยพี่น้องเนาะไอ้นั้น100 2 บาท 50ท่าน 1,000 ละพี่น้อง25 บาทโอ้ข้าวมกกลองหนึ่ง25 บาท แต่เพราะว่าแสนหนึ่งถ้าได้พี่น้อง 2,000 นะเอ๊ะ ทำท่าได้พี่น้องตั้ง 2,500 นี่ข่าวชาวบ้านนี่ไม่ว่าได้จะคลึงเลยพี่น้อง พอ200,000พี่น้อง 5,000 เอาเลยเริ่มคิดพี่น้องนะนี่ดาวรถเครื่องได้สักกันเลยพี่น้องว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ถ้าเราไม่จ่ายซะกาตณวันนี้ส่วนหนึ่งอุลามะบอกว่าซาลาสุอายาตินนุซิลัตมักรูนะตัมบิซาลาซิน สามอายะห์นี้พี่น้องครับ อัลลอฮฺตะอาลาประทานลงมาพร้อมด้วยสามเรื่อง ที่คู่กัน ของสามประการนี้พี่น้องคู่กัน ลายุกบาลุวาฮิดะตุมมินฮาบิฆอยริลอุครอ ถ้าไม่ทำอันหนึ่งอันใดพี่น้องอีกอันหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่ตอบรับ ของมาเป็นคู่ แยกไม่ได้ อาวะลูฮาประการที่หนึ่งกอลูฮูตะอาลาอากีมุสศอลาวะอาตุซซะกาต อายะห์ที่หนึ่งพี่น้องครับอัลลอฮฺตะอาลาใช้ให้เราดำรงละหมาด ใช้ให้เราจ่ายซะกาต อัลลอฮ์จะสั่งลงมาควบคู่กันเลยเนาะอากีมุสศอลาวะอาตุซซะกาต เพราะฉะนั้นฟามังศอลลัสศอลาวะลัมยุอัดดิซะกาตเคยที่ละหมาดครบห้าเวลา ฮัจญุดเอาพี่น้องดูฮาทำอิชรอกไม่ทิ้ง มายังฮายัดมายังตัสเบห์ มากมายเหลือเกินที่เราละหมาดแต่วะลัมยุอัดดิซะกาตแต่เรื่องซะกาตพี่น้องเงียบกริบไม่เคยแลงถึงเลย เราไม่ได้จ่ายเลย ลายุกบาลูมินฮุสศอลาตูแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับการละหมาดของเราที่เราทำ พอไปแล้วในอาคิเราะห์ในโลกหน้าพี่น้องครับยาอัลลอฮ์ในผลบุญละหมาดตะเราะเวห์ของฉัน20 รอกะอาตทุกคืนเดือนรอมฎอน ยาอัลลอฮ์ในผลบุญละหมาดฟัดดูฮาเวลา ยาอัลลอฮ์ในผลบุญละหมาดของฉันที่ไปทำที่มัสยิดฮารอมหนึ่งวักตูพี่น้องกับ100,000ผลบุญ เขาคนนี้ไม่ได้รับอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ตอบรับกับการละหมาดของเขาเลย อัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ให้ผลบุญตอบแทนเลยพี่น้องครับในวันอาคิเราะห์ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ความขาดทุนอย่างมหันต์ที่เกิดขึ้น ประการที่สองวัสซานียะห์พี่น้องครับกอลูฮูตะอาลาอะตีอุลลอฮุอะตีอุรรอซูล ตออัตต่ออัลลอฮ์และตออัตต่อรอซูลพี่น้อง ภักดีต่ออัลลอฮ์ภักดีต่อรอซูล อันนี้ของคู่กัน ฟามันอะตออัลลอฮ์วะลัมยุติรรอซูล เคยที่ตออัตต่ออัลลอฮ์ก็จริงพี่น้องแต่ไม่ตออัตต่อรอซูลนี่ลายุกบาลุมินฮูตออะตุลลอฮิตะอาลาแน่นอนอัลลอฮ์ตะอาลาก็ไม่รับด้วย นี่ของที่ไม่สามารถที่จะแยกกันได้ และโองการที่สามพี่น้องเนาะ กอลูฮูตะอาลาอานิชกุรลีวาลิวาลิดัย อัลลอฮ์สั่งว่าให้ท่านจงชูโกรธขอบคุณต่อฉัน และกับพ่อแม่ของท่านทั้งสอง ฟามังชากรัลลอฮ์ฟามังชาการัลลอฮ์ใครที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์พี่น้อง ทำอย่างไรขอบคุณต่ออัลลอฮ์พี่น้อง ละหมาดถือบวช จ่ายซะกาต ทำอิบาดาตทำการวะกอฟ ทำการซอดากอฮ์ ทำทุกสิ่งทุกประการแต่ขณะเดียวกันวะลัมยัชกุรลิวาลิดัยฮิ ไม่ได้ชูโกตไม่ได้ขอบคุณต่อพ่อแม่ทั้งสอง ไม่ได้ทำหน้าที่ลูกที่ดีที่จะต้องดูแลพ่อแม่ทั้งสอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องครับ หมาของสามีก็คือหมาเรา ปะของสามีก็คือปะเรา แต่พอเรามาเปลี่ยนศัพท์ว่าตัวยายเอ๊ะสาวว่าห้างบางคน เอ๊ะนั่นเคยแหละตัวยายเราว่ะ พี่น้องลองคิดคำศัพท์เลยนะ อันนี้เคยละพ่อตา บางคนล่วงตาว่าไปเลยนอนล่วงยายเหลือแต่เรียกกัน แต่ถ้าเรามาเปลี่ยนคำศัพท์ไหมพี่น้อง นี่เคยละหมา ตัวยายเราเรียกว่าหมา นี่เคยละพี่น้อง ตัวตาเราเรียกว่าป้า นี่คือหลักการจริงๆของหลักการศาสนาเพราะฉะนั้นหมาของสามีป้าของสามีนั่นคือหมาของเราเลยกับป้าของเรา บางคนว่าไม้ฉันเอาจะปวดดอกปะหมานไม่เอาอันนี้ไม่ได้พี่น้องผิดหลักการศาสนาอย่างใหญ่หลวง ฟังผู้ชายล่ะไม้ฉันเอาที่ดอกสาหรือว่าตัวใหญ่ฉันไม่เอาตัวตาฉันไม่เอาอันนี้ก็ไม่ได้พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นต่อให้เราละหมาดมากสักเท่าใด เราทำอิบาดัตมากไหนก็ตามแต่พี่น้องแต่ขณะเดียวกันเราบกพร่องในเรื่องหน้าที่หรือเรื่องการทำความดีต่อพ่อแม่ทั้งสองเนี่ย ลายุกบาลูมินฮูชุกรุฮูลิลลาฮิตะอาลา แน่นอนพี่น้องที่รักทุกท่านครับ อัลลอฮ์ตะอาลานี้ก็ไม่รับในการที่ เราทำอิบาดัตเหล่านั้น สิ่งเหล่านี้พี่น้องครับเราชี้บายใจว่าโอ้ยฉันละหมาดครบฉันถือบวชครบฉันไปฮัจญ์แล้วฉันไปอุมเราะห์หลายครั้งแล้ว แต่ขณะเดียวกันเรื่องไกลตัวเนี่ยในการ โตอัตโตพ่อแม่ทั้งสองพี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง เพราะส่งผลไปยัง อิบาดัตอามานที่เราปฏิบัติและเรากระทำอยู่ในแต่ละวัน พี่น้องลองหลับตานึกเล่เถิดพี่น้องกับว่าเมื่อผลบุญเราไม่ได้รับ ละหมาดกันเหน็ดเหนื่อย อ่านกุรอานกันพี่น้องเนาะตัดเวรเสียอารมณ์บางคนนอนเฮงข้าฮักเสียก็ยัง แล้วไม้ฟาร์มบางคนหลอกตาพี่น้องทำเพื่อให้ตาแจ้งได้อ่านกุรอาน ทำอิบาดัตกันมากมายแต่ขณะเดียวกันพี่น้องครับ เมื่อไม่ได้ผลบุญอะไรตอบแทนเลยนี้ ไปสั่งบ้านตาสั่งความดีความชั่วในโลกอาคิเราะห์โลกหน้าเนี่ยมันชีนักไปประไหนพี่น้อง เมื่อตาสั่งความดีของเราไม่มีผลบุญ แต่ขณะเดียวกันบาปที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยแต่ละวันตลอด24ชั่วโมงนี้พี่น้อง เกิดขึ้นอยู่ทุกวัน เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นข้อคิดเนาะที่จะให้พี่น้องได้รวมกันคิด